สวัสดีครับ มาพบกับเซลแม็กอีกแล้วนะครับ วันนี้เราไปฟังราคากันดีกว่าว่า แคลิบอยมอเตอร์โฮม 2024 ราคาเป็นเท่าไหร่ ไปดูเลย มาเจอกันกับเจ้า Toyota Revo 2008 4 Wheel Gear Auto ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราได้ทำการอัปเกรดทุกอย่างใหม่หมดนะครับในปี 2024 นี้ ไม่ว่าจะเป็น RV Smart System ไฟท้าย ห้องน้ำนะครับ รีโนเวทใหม่ทุกอย่างทำใหม่หมด เพื่อปี 2024 นี้เลยนะครับผม ตัวรถของเราอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ก็จะมีทีวีตู้เย็นไมโครเวฟเครื่องทำน้ำอุ่น มาพร้อมให้ท่านอยู่แล้วนะครับโซลาร์เซลล์นะครับ1แผง 550 วัตต์นะครับ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียม 1 ลูกนะครับ 24 โวลต์ 400 แอมป์ตามมาด้วยฟังก์ชันของชุดเฟอร์นิเจอร์แบบใหม่นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาตู้เสื้อผ้า หรือจะทำเป็นเคาน์เตอร์นะครับผม คันนี้มาในราคาที่ 2,335,000 บาทนะครับ คันนี้ถือได้ว่า full option เลยนะครับ ไม่ว่าช่วงล่าง AC Power นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียม 24 โวลต์ 400 แอมป์ 1 ลูกนะครับ ชุดครัวสไลด์นะครับ คันนี้เนี่ยถือว่า full option เลยนะครับ ยางนะครับ ตัวนี้เป็นยาง BFGoodrich นะครับผม แข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใครอีกแล้ว แต่ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการแบบมาตรฐานเราก็ยังมีให้อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่คันนี้เนี่ยคือมาที่ full option ก่อนนะครับผม ซึ่งรถคันนี้นะครับจะไปโชว์ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 นี้ด้วยนะครับที่ Impact เมืองทองธานี ที่สำคัญเราไม่ได้มีแค่ Toyota Revo ขับ 4 เครื่อง 2008 4 Wheel ตัวนี้นะครับ เรายังมีตัว All New Champ นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ตัวนี้มาในราคา Full Option ที่ 2,132,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ที่สำคัญเรายังมีอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือ Mitsubishi Triton All New เหมือนกันนะครับ เครื่อง 2004 นะครับ 4 Wheel Drive เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้มาในราคา 2,300,000 กับ 5,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคาที่ผมแจ้งไปทั้งหมดนะครับ เป็นราคาที่ full option เรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าสามารถเอารถไปใช้งานได้ทันที ของเรานะครับ มีไฟแนนซ์รองรับด้วยนะครับ ดาวน์ 25% ผ่อน 4 ปี 5 ปีนะครับ เข้ามาคุยกับทางเราได้นะครับผม เจอกันในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 45 นี้นะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับหอ 4 บูธ D10 นะครับ รับรองเลยนะครับว่าผมจะมีโปรโมชั่นดีๆ รอลูกค้าทุกท่านอยู่นะครับ อย่าลืมไปเจอนะครับ เซลแม็กหม่อมพงเซลน้องเกดนะครับ ทุกท่านยินดีต้อนรับท่านอยู่นะครับ หรือโทรมาสอบถามได้ที่ 027528585 023607555 นะครับ หรือไปติดตามชมเว็บไซต์ของเรานะครับ www.carryboymotorhome.com นะครับ แล้วไปเจอกันที่งานครับ ไป